คลิปนี้นะครับผมมีตัว CH-R นะครับ Hybrid ตัว High ตัวท็อปสุดของปี สิบแปด มาฝากกัน แล้วก็ได้เป็นสีเทา สีนี้นะครับไม่ได้มีเข้ามาที่ร้านเลยนะครับ คันนี้เป็นคันแรกที่เข้ามาที่ร้านนะ ใครหาสเปคตัว Hybrid High ตัวท็อปสุดที่ออปชันแน่นๆอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลย เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับตัวปีรถนะครับผมนะครับภายในสภาพสวยนะเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีจอกลาง เกียร์เป็นแบบ อี ซี วี ที มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮให้นะครับผม คันนี้นะครับเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆ ใครอยากรู้ใครอยากทราบรายละเอียดว่ารถคันนี้เดิมขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มกันเลยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่ครับ เป็นตัว Toyota CH-R นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High ตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันสิบแปด ตัวรถมาในสีเทานะครับผมนะคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะยังไม่ได้ล้างปรับสภาพหรือว่าทำสปาใดๆเลยนะครับ แล้วก็ ยังไม่ทราบราคานะครับผมเดี๋ยวทราบราคายังไงเดี๋ยวผมแจ้งราคาขึ้นนะครับด้านใต้นี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้วิ่งเยอะนะถ้าเทียบกับตัวปีรถนะครับผมนี่คือสภาพแรกรับเลยนะครับผมสำหรับตัวไฮบริดเนี่ยตัวโลโก้นะครับของทาง Toyota ของจะมีนะเส้นสีฟ้าตรงนี้บ่งบอกว่าตัวนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับผมส่วนป้ายทะเบียนเนี่ยที่เป็นจังหวัดชลบุรีตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวทางเพชรยนต์จะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตัวรถนะฮะด้านหน้าสภาพสวยมากนะครับผมเป็นรถยนต์สไตล์คูเป้นะครับใครหารถยนต์สไตล์นี้อยู่ที่เป็นระบบไฮบริดนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะผมได้เป็นตัวท็อปเข้ามาด้วยนะครับผมนานๆมาทีแล้วก็สีนี้นะครับเป็นคันแรกที่เข้ามาด้วยนะครับสำหรับเป็นสีนี้สีเทานะครับผม นะครับดูสภาพตัวรถไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับสภาพโคมไฟยังใสยังสวยอยู่เลยครับนะไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวทั้งขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับนี่ครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะมีให้ทั้งหมดสองจุดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยเลย ตัวท็อปเนี่ยเราจะได้ออปชั่นค่อนข้างมาแบบแน่นๆล้นๆเลยนะสำหรับตัวออปชั่นตัวนี้นะครับผม เนี่ยฝากระโปรงนะผิวพรรณตัวรถขึ้นแสงขึ้นเงาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกระจกด้านหน้านิดนึงนะครับด้านหน้ากระจกเดิมแท้ Toyota นะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าการอุบัติเหตุการซ่อมกระจกใดๆมานะครับผมคันนี้ก็กระจกเดิมแท้เลยนะครับวันนี้ผมจะพาชมสภาพแรกรับเลยนะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพมาดูพร้อมกันเลยว่าสภาพตัวรถเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็รายงานตามตรงไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนหากพี่ๆคนไหนนะฮะที่หารถสเปคแบบนี้อยู่นะฮะตัว อ่าไฮบริดตัวท็อปนะตัว High นะห้ามพลาดเลยนะครับมาดูสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับผม นะครับตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผม สภาพตัวแม็กนะถือว่าโอเคเลยนะดูครับ ถ้าไม่มีริ้วรอยถือว่าผมว่าเจ้าของเดิมเนี่ยขับได้ดี เดี๋ยวเช็คปียางนิดนึงนะฮะคันนี้ได้ยางมิชลินปีที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับปี ยี่สิบ โอเค ปี ยี่สิบ ไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับ เพราะว่าปี ยี่สิบ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ก่อนส่งมอบนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับมาพร้อมซุ้มล้อนะครับสไตล์ เอส ยู วี อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว CHR เป็นตัวรถ เอส ยู วี นะครับสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตร เบนซินนะครับทำงานกับระบบไฮบริดกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้า นะฮะเส้นสายด้านข้างค่อนข้างสวยงามนะครับผม นะตรงนี้ก็นะสไตล์ เอส ยู วี นะตกแต่งตรงนี้ก็จะดูแบบ ดูหล่อดูเข้มมากขึ้นนะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับแล้วก็แตะนะแตะตรงนี้เพื่อล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้เลยนะฮะกระจกเดิมแท้เลยนะครับของทาง Toyota รอบคันนะครับเช็คให้เลยอย่างละเอียดนะครับทุกบานผมเช็คแล้วก่อนรีวิวนะครับผมแล้วก็ติดฟิล์มแล้วก็คิ้วสารให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานครับในส่วนของตัวหลังคานะครับก็ได้เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้นะครับผมนะดูสวยดูหล่อมากขึ้นนะครับเพดานตัวรถสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะฮะสีเดิมไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีใดๆไปนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับผมตัวนี้สามารถปรับนะดันหลังได้เป็นตัวดันหลังนะไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเป็นตัวดันหลังเท่านั้นนะครับผมเบาะสภาพสวยนะ นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะฮะก็เดี๋ยวเอาไปปรับสภาพไปทำสปาเพิ่มมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับดูรายละเอียดตัวเบาะก็โดยรวมถือว่าสภาพสวยอยู่เลยนะครับผม เนี่ยภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจมาให้ดูก่อน กุญแจโอเคอยู่ตรงนี้นะครับนี่กุญแจได้หน้าตาเป็นแบบนี้กุญแจ keyless เอาพกไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวให้ได้ดูในส่วนของออปชันต่างๆนะครับมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ขวามือของพวงมาลัยนะฮะเดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทกัน นี่คือผมสตาร์ทแล้วนะเครื่องยนต์นิ่งมาก นะฮะก็อย่างที่บอกอย่างที่ว่ามันเป็นระบบไฟฟ้านะสตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้า นะครับตอนนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกว่ากิโลเมตรนะครับ พวงมาลัยสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับตรงนี้รับสายวางสายปรับโหมดเครื่องเสียงได้ นะครับส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยมีเตือนรถออกนอกเลนเตือนกันชนด้านหน้าตรงนี้ปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับแล้วก็มี cruise control ให้นะครับช่วยล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาเดินทางไกลเนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะเลยครับผม มีเตือนกันชนด้านหลังนะครับแล้วก็ ไฟ อ่าไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกนะครับแบบเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับนี่ไฟหน้าก็เปิดปิดออโต้ด้วยนะครับผมได้กระจกตัดแสงออโต้นะครับหน้าจอนะครับมาพร้อมกล้องถอย เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับก็มีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้นะครับนี่นะครับ ได้นะแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับเป็นแบบ dual zone ด้วยนะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับสามารถแยกอุณหภูมิกันได้ครับผมออปชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะใครได้ไปผมว่าคุ้มค่านะผมว่าราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสน ต้นๆนะครับคันนี้ประมาณ ห้าแสน ต้นๆกลางๆประมาณนี้สำหรับตัวไฮบริดนะครับผม นะครับถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยรถถือว่าออปชั่นแน่นนะถ้าเทียบกับตัวรถ ราคาประมาณนี้ถ้าเทียบกับมือหนึ่งผมว่าออปชั่นแน่นแล้วก็เครื่องยนต์ก็ประหยัดน้ำมันนะครับเนี่ยหัวเกียร์สภาพสวยมากนะครับเนี่ยเกียร์เป็นแบบ อี ซี วี ที มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับระบบการลื่นไถล ตัวนี้เขามี อี วี Mode ให้ได้ใช้งานด้วยนะนะครับ ดูตามแผง คอนโซลด้านหน้านะครับเกเก็บของมีให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุนะฮะเป็น soft touch นะเนี่ยมีเดินด้ายสีน้ำตาลไว้ นะวัสดุภายในค่อนข้างหรูหรานะครับผมแดชบอร์ดด้านบนสีก็ไม่มีซีดไม่มีจางนะผมว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะครับผมรถไม่ได้มีการแบบไปจอดตากแดดใดๆมานะครับผม นะครับแล้วก็ตามซอกประตูตัวรถนะครับนี่น็อตเดิมไม่ได้มีการแกะไขแกะขยับ นะหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่เลยเนี่ยพวกรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ แผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำกระจกเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับตรงนี้ก็ปรับพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับมี central lock central lock ให้นะแผงประตูเนี่ยตรงเนี้ยเป็นวัสดุที่แบบลักษณะเป็น soft touch นะมันบุนุ่มมานะก็ดูหรูหราไปนะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะตรงนี้ก็ใช้เป็นวัสดุหนังทำนะโดยรวมถือว่าสภาพสวยนะครับไม่มีช้ำเลยนะฮะใครได้ไปผมว่าคุ้มค่านะสำหรับตัว Sienna คันนี้นะครับผมแล้วก็สีนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบอยากได้สีประมาณนี้ผมว่า ต้องรีบจัดนะครับเพราะว่ามีคันเดียวสีนี้เพิ่งเข้ามาคันแรกของที่ร้านด้วยนะสำหรับตัวตัว Hybrid High นะครับ นะครับดูโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมเลยนะฮะสติกเกอร์เดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะออกไปนะครับประตูไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีใดๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ดับเครื่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังสำหรับตัวห้องโดยสารอ่ะเมื่อสักครู่นี้ผมลืมให้ดูตรงนี้ เพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยครับโอ้โหใหม่มากนะครับ พลาสติก scuff plate ยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะถือว่าใหม่มากเพิ่งสังเกตเห็นนะครับต้องขออภัยด้วย อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังห้องโดยสารนะครับผมนะเบาะสภาพสวยเช่นเดียวกันเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยครับ นะครับภายในตัวเบาะสภาพสวยมากนะครับผม นะเดี๋ยวเราไปทำสปาแล้วก็ทำความสะอาดอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูนะฮะตรงนี้เขา อ่าอ๋อเป็นที่วางแก้ว <laughs> เขาติดไว้ นะครับนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ นะครับเมื่อกี้สักครู่นี้ก็คือเป็นพื้นที่นั่งขับจริงๆนะครับพื้นที่เหลือนะผมว่ามันก็ไม่ได้แคบนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะดู อาจจะดูแบบด้วยกระจกนะครับบ้านหลังมันเล็กนะมันอาจจะดูแบบทึบๆนิดนึงนะครับแต่ว่านั่งจริงๆนะครับผมว่ามันไม่ได้แคบเลยนะครับสำหรับตัว CHR นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเช็คโครงสร้างตัวรถนิดนึงนะครับนี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ น็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับประตูไม่เคยแกะซ่อมทำสี แผงประตูก็สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับแผงประตูยังสวยแล้วก็สะอาดสะอ้านแบบนี้อยู่เลยนะครับผม นะครับ รับประกันนะครับซื้อไปแล้วเนี่ยถ้าไปตรวจพบเจอภายหลังเนี่ยว่ามีการชนหนักเนี่ยบริษัทของเรารับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าใครที่สนใจนะผมจะพาชมพาเช็คอย่างละเอียดก่อนเลยนะครับเบื้องต้นนะครับผมนะตามซอกประตูต่างๆนะครับผมนะแต่ว่าคันนี้สวยจริงนะครับเช็คมาแล้วนะครับด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวมีกล้องมองหลังให้แล้วก็กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้ไฟเบรกรุ่นที่สามมีให้นะครับผม นะครับท้ายเดิม อ่ะนี่ครับ พื้นที่เก็บสัมภาระก็ใช้ได้เลยนะครับถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับผม นะครับดูตะเข็บเดิมเลยนะครับเนี่ยตามรอยอาร์คเดิมนะครับ น็อตนะฮะฝาท้ายนะฮะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะออกไป นะครับอันนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการแกะซ่อมนะเม็ดอาร์ตอยู่ครบ เนี่ยครับตามซอกตะเข็บเดิมแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีลายการไล่ทำทรงทำสีไปนะครับ นะครับฝาท้ายเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะฮะอยู่ครบสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ นะหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับผม นะฮะสำหรับใครที่มองหานะครับพละกำลังนะครับขุมกำลังไฮบริดอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะได้ตัวท็อปสุดนะครับผม เนี่ยแผงประตูฝั่งนี้ก็สีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีใดๆมาครับ นะครับตามแผงประตูเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสภาพสวยไม่มีช้ำ เนี่ยวัสดุเนี่ยที่ใช้บุนุ่มนะฮะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเพจยังไม่ได้แกะออกนะครับน็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะ มาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะครับหัวน็อตแห้งๆอย่างนี้ นะครับ หน้าอ่าประตูหน้าซ้ายนะครับผม นะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ วัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีรอยอาร์คนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตเดิมตะเข็บเดิมเลยนะครับ พวกนี้เวลาเอาเล็บจิกเนี่ยมันจะเป็นรอยอยู่เนี่ยถ้าเป็นตะเข็บเดิมแบบเนี้ยเล็บจิกเป็นรอยนะฮะตามจุดน็อตไม่มีรอยขัดไม่มีรอยแกะออกไป นะแล้วก็ตามซอกประตูนะครับเนี่ยดูตัวจุดน็อตต่างๆมาร์คสีโรงงานอยู่ครบ ประตูเนี่ยไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการซ่อมนะครับซอกเดิมๆแห้งๆสครับเพจพลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะครับนี่คือตัวรถสวยมากนะครับ นะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ หัวน็อตยังคมยังสวย แผ่นเพจตัวรถนะครับผลิตปีสิบแปดแท้นะฮะเลขโมเดลรถเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับอยู่ตรงนี้หมดนะครับตรงรุ่นตรงกับหน้าเล่มแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ตรวจสอบตรวจเช็คให้แล้วนะครับอย่างละเอียดนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับช่างก็น่าจะเอาไปสปาไปปรับสภาพตรงนี้ไม่ได้เป็นรอยชนรอยเฉี่ยวใดๆนะเป็นรอยขี้นกนะครับเดี๋ยวสปาให้นะครับเช้านี้เนี่ยน่าจะได้คิวแล้วครับผมทำสปาพอดีรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับ มามาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ก็ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ เครื่องยนต์เมื่อสักครู่นี้ที่สตาร์ทไปก็ยังนิ่งเงียบอยู่นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบทำงานได้ปกตินะฮะ เครื่องเดิมเลยนะครับ สังเกตตามจุดน็อตต่างๆนะฮะ ไม่ได้มีรอยแกะ ไม่ได้มีรอยไขออกไปนะ ห้องเครื่องก็ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มออกมานะครับผม นี่ครับ ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับ ถ้าเทียบกับสภาพแรกรับนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำสปาใดๆนะครับ ผมไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะฮะ โช้คเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงาม อันนี้คือเป็นซีลซิลิโคนเดิมนะ ซีลเดิมเลยนะ แล้วก็ดูซอกด้านในนะครับ แก้มด้านในนะฮะ ไม่ได้มีการแกะการไขออกมาฝากระโปรงเดิมนะฮะ ไม่ได้มีรอยไขรอยแกะ ยังไม่เคยถูกแกะซ่อมทำสี เลเบลสติกเกอร์เดิมนะครับ แนบสนิทเรียบเนียนนะฮะ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับ เนี่ยครับ พวกสติกเกอร์เดิมๆพวกเนี้ยมันยังอยู่ครบเลยนะครับผม แล้วก็อย่างสังเกตรอยสปอร์ตเป็นอาร์ตเดิมๆโรงงานนะครับ อันนี้คือรอยอาร์คเดิมโรงงาน ตามรูระบายความร้อนเนี่ยก็ยังคมยังสวยอยู่ ไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่าการยุบตัวใดๆมา เพราะว่าถ้ามีการชนหรือว่าการกระแทกมาเนี่ย ฝากระโปรงเนี่ยถ้ามันเสียรูปขึ้นพวกเนี้ยมันมีการบิดตัวแน่นอน มันไม่สามารถกลับมาขึ้นรูปคมๆแบบนี้ได้แน่นอนนะครับ เนี่ยพวกเลเบลสติกเกอร์เดิมนะเดิมหมดเลยนะครับผม เนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันด้านในนะครับ เดิมๆสีเดิมแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีการทำทรงทำสีใดๆมานะครับ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะฮะเดิมเลยนะครับเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะครับผมไม่ได้มีการตัดต่อตัวโช้คนะครับ ดูตัวโครงสร้างด้านในนะ ไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการยุบตัวมาพรุ่งนี้ถ้ามีการชนหนักหรือว่ามีการยุบตัวเนี่ยมันจะเห็นเลยเสียรูปแน่นอนนะครับ แล้วก็ตามจุดน็อตต่างๆเนี่ยต้องมีการไขการแกะไปซ่อมแน่นอนเนี่ยพวก mark สีโรงงานอยู่ครบ ตามจุด mark สี คิว ซี โรงงานอยู่ครบๆนะครับนะครับคานหม้อน้ำนะครับฝั่งขวาอยู่ตรงนี้นะครับน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขออกไปนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะใครที่กำลังมองหานะครับรถ Toyota CH-R นะครับเป็นตัว Hybrid ตัว High ตัวท็อปสุดแบบนี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามีเข้ามานะคันเดียวนะตอนนี้ราคายังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ราคาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงอยู่ในด้านล่างนี้ไปให้นะครับ แล้วก็ลงในคำอธิบายของ YouTube นะสามารถเข้าไปดูได้นะก่อนลงคลิปเดี๋ยวแจ้งราคาให้แน่นอนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมมีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพนะครับ ขอให้มีอาอาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจนนะครับ ก็ออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ